ครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของ Approved by Dr. Smith แล้วนะครับช่วงเวลาที่เราจะมาไขปัญหาข้อข้องใจเรื่องสุขภาพที่คุณผู้ชมส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆนั่นเองครับคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าคนที่มองโลกในแง่ร้ายมักจะไม่มีความสุขไม่สบายใจแถมยังคิดอะไรไม่ค่อยออกซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับเลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าการมองโลกในแง่ดีนอกจากจะทำให้เรามีความสุขแล้วยังเป็นการเพิ่มพลังสมองอีกด้วย สำหรับความเชื่อนี้ จริงครับ Approve ในสมองของคนเราจะมีบริเวณที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกอยู่ที่ศูนย์กลางของ Limbic System ซึ่งจะมีการเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทางด้านอารมณ์ สมองส่วนนี้จะแสดงพฤติกรรมออกมาทั้งทางกาย วาจา และใจ ซึ่งหากสมองส่วนนี้ถูกกระตุ้นด้วยการมองโลกในแง่ร้าย หรือความคิดด้านลบอยู่เสมอ จะส่งผลให้เป็นคนสุขภาพจิตไม่ดี เครียด EQ ต่ำ ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วยังทำให้คนรอบข้างไม่สบายใจไปด้วยในขณะที่คนที่มองโลกในแง่ดีจะสามารถรับมือกับความเครียดได้ง่ายกว่า อายุยืน มีความสุข และเป็นคนที่รักของคนรอบข้าง ยิ่งไปกว่านั้นสมองของคนมองโลกในแง่ดี จะสามารถคิดอ่านอะไรได้รวดเร็วและง่ายกว่า ทำให้ประสบความสำเร็จได้มากกว่า ดังนั้นการใช้ชีวิตแบบมองโลกในแง่ดี เป็นการเพิ่มพลังสมอง เพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาในชีวิต จึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่คิดกันไปเองนะครับ เพราะในสมองของมนุษย์จะมีโครงสร้างพื้นฐานที่คอยควบคุมเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้อยู่ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าใครก็สามารถมองโลกในแง่ดีได้นะครับเพียงแค่เรายิ้มกับตัวเองก็เป็นการกระตุ้นสมองส่วนการควบคุมจิตใจและอารมณ์เป็นการพัฒนาสมองของเราแล้วก็เพิ่มศักยภาพของสมองได้อย่างดีด้วยล่ะครับและอย่าลืมนะครับดูแลสมองด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยล่ะครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงออนไลน์คลินิกนะครับในช่วงนี้ครับพี่เจี๊ยบครับท่านอาจารย์เจริญครับผมเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับสวัสดีครับ ครับยินดีครับ
ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะจากทั้ง Twitter ทั้ง
คนก็เยอะ
Facebook ด้วยนะครับโอ้โหมาที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าวันนี้มี 3 ข้อด้วยกันครับข้อที่ 1 เลยครับส่งมาจาก Twitter เตียงยืดหลังที่เขาขายกันทุกวันนี้ช่วยแก้การกระดูกสันหลังคดได้จริงหรือเปล่าครับ
คือ ถามว่ามันก็ช่วยอาการสมมติปวดเมื่อยหลังก็ช่วยอาการได้แต่ว่าช่วยแก้ให้ไม่คด
ครับ ให้แบบกลับมาตรงเลยเนี่ย
ตรงมาตรงนี่มันเป็นไปไม่ได้
คงจะเป็นไปไม่ได้มาที่ข้อต่อไปบ้างดีกว่านะครับข้อนี้มาจากทาง Twitter บ้างอยากทราบว่ากระดูกสันหลังคดถ้าผ่าตัดแล้วมีโอกาสกลับมาคดได้อีกไหมคะ
มันก็อาจจะมีโอกาส
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่คดที่ระดับที่เขาเอาเหล็กยึดไว้
ครับ
อ๋อ
อาจจะคดข้างบนหรือข้างล่าง
ครับ ครับก็คือคดตรงอื่น
แต่ทีนี้ ทดส่วนบนหรือส่วนล่างแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมจึงคด
ครับ
แสดงให้เห็นว่าฝีมือคนผ่าตัดเนี่ย
อืม
ยังไม่ใช่มืออาชีพต้องเป็นคนที่มีความรู้จริงในการที่รักษาไม่ใช่ว่า
ครับ
หมอผ่าตัดกระดูกสันหลังแล้วทำเอาเหล็กไปใส่แต่ว่าใส่น้อยไปก็ไม่ได้
ครับ ครับ ไม่ใช่หรือสักแต่ใส่ใส่ใส่ให้มันยึดไปหมดเลยก็ไม่ได้เหมือนกันนะพี่ <laughs> นี่ก็ไม่ไหว
ใช่ ใช่ไม่ได้เหมือนกัน ใส่มากไปก็ไม่ได้เหมือนกันใส่มากไปเนี่ยเกินความจำเป็น
ครับ ครับ
ข้อที่ยังดีอยู่ซึ่งจะช่วยในการเคลื่อนไหวก็ถูกจำกัดไปแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ เอาละครับมาถึงข้อสุดท้ายกันบ้างดีกว่าคนที่เล่นกีฬายิมนาสติกต้องดัดตัวให้อ่อนมากๆนะครับจะมีผลต่อกระดูกสันหลังหรือเปล่า
จะมีผลยังไงเมื่อเขาเลิกอาชีพนี้แล้ว
ครับ
ครับ
เพราะคนที่เล่นยิมนาสติกนี่ไม่ใช่ว่าอายุ20แล้วไปทำไม่มีทางได้
ครับ พวกเราไปหัดนี่ก็ไม่ได้นะต้อง
ตั้งแต่เด็กๆใช่
กระดูกมันยังไม่ยืดหยุ่น
เป็นแบบเด็กเล็กๆครับ
ครับ
แต่ในเด็กเล็กเนี่ย ถ้าทำไปแล้วเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าธรรมชาติคงจะปรับสภาพของกระดูกสันหลังนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วผมว่าเขาเล่นไม่ได้ตลอดชีวิตนะ
เขาต้องหยุด
ครับต้องหยุด
นะครับ
เพราะอาจจะปวดก็ได้ใช่ไหมแล้วก็อาจจะทำเกิดการเสื่อม
ครับ
ของหมอนกระดูกสันหลังก็ได้เพราะการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งนี่นะ มีแรงกระแทกมีแรงกระทบกระเทือนหรือว่ามีแรงกดบนไขสันหลัง
ครับ เอาละเป็นไงพี่เจี๊ยบเต็มอิ่มวันนี้กระจ่างมากนะครับคงต้องไปเริ่มตรวจอย่างจริงจังแล้วก็รักษาแล้วล่ะเนาะ
เอาละอาจารย์ ครับผม อันนี้คือเซิร์ฟใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปแต่ก็ไม่ผ่าใช่ไหมฮะคุณหมอ
นะครับ ครับ ครับ <laughs> แหมขอไว้อย่างนี้ดักคอ
ต้องป้องกันไว้ก่อน
คือ
เลยทีเดียว
หาวิธี
ใน
นะครับ
ครับผม
นี่แหละครับวันนี้
โอ้โหต้องฟังกันก่อน
ขอบคุณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญโชติกมนิษฐ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
เป็นยังไงครับพี่เจี๊ยบครับ
โล่งแล้วฮะ
วันนี้นะเคลียร์กันไปแล้วหนึ่งเรื่อง
อันนี้ไม่ได้สบายใจนะฮะจริงๆแล้วจะต้องมาตรวจให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญมากนะครับเอ๊ะเห็นบอกอาทิตย์หน้าเนี่ย
นะครับต้องเข้าเครื่องสแกนเลย ครับผม
พี่เจี๊ยบไม่ขออยู่กับเราต่อเหรอครับ
น่าจะอยู่อีกครับนะฮะจริงๆบ้านเจี๊ยบก็คือโรงพยาบาลดีๆนี่แหละฮะคนป่วยเต็มบ้านเลยครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้เหรอครับ
ครับผมอยากดูเรื่องคุณพ่อครับ
งั้นยินดีเต็มที่เลยแล้วกันในสัปดาห์หน้านะครับมาติดตามกันต่อกับพี่เจี๊ยบนะครับแล้วก็เรื่องราวสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะครับพบกันใหม่ทุกวันจันทร์เวลาเกือบๆ
ครับผม
5 โมงเย็นทางช่อง 5 อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Dr. Smith.